น้องโอ้ยต้องปูน้ำมันเขาเลยยกออก
ได้ยามยังยกบ่ได้
ดมแน่ดมลูก
น้ำเต็ม
ให้ไปกินกันปะ
เลย
นี่ดิ บิดทีให้นี่ เอาน้ำอยู่ในใส่
นี่เขาเอิ้นว่าย้ายน้ำแม่นบ่
เด้อน้ำผสมปูน
ย้ายน้ำ
ยายน้ำ
เคลียร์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 
เออ
ใส่ตัวนี้ก่อน
ใครบ่เคยเห็นคนย้ายน้ำบ่เบิ่ง
นี่คือสั่งมาบ่โตนี่
ส่งกระบะมาแล้ว
ห้องใหญ่สัปดาห์นี้
นี่เด้
เต็มห้องแล้ว
ห้องนี้
ตามเอง
ตามไปเองเป็นห้องไปไว้พุ่นหรือมัน
เออมันมี
เอาไว้
คนที่ไว้
เออ บื้นเลยบื้นนะเนาะ
เมียมันใหญ่
ควายเลย
มันวะ
เต็มคอเลยคอคอฮ้อนเลย
ขาลอย
อย่าร้อนลงท่อ
ลงล็อกดีๆเนี่ย
ช่างแบบมันเล่าอยู่ได้เลย
ใช่เรามาส่งกระบะเฉยๆ โอ้แม่หนา เออ มาเอาของเลย
เอามากันลงเองตัว
ส่งของก็ยกล่องเหรอวะ แนวได้การจะเลิกส่งของ
บ่เห็นบอกเขาจะเอามาส่งของเขามาส่งหอดหมองมาส่งขอแจ้งได้แจ้งหน่วยงานเจ้าได้ บ่
ไม่มีหน่วยงานอีก
แนวนี้เห็นแต่พญาถาวรนะคนงานค่อยบ่มี
เนาะ
เออพญาถาวร
ถามถาวรมีลูกน้องอยู่บ่
ลูกน้องเต็มร้าน
ใครจะได้เล็กเจ้าก็เป็นคนเอา
เออ
เสียงมายังนี่ มาส่งอีก
กูว่าเจ้ามาแล้วบอกมาส่งกันมา
เออนี่
เตรียมก่อ หนึ่งห้อง
มันเที่ยวลำพู
บรรยากาศ บ้านหลังใหม่
เออฉันเก่งกว่า
ฉันเริ่มเก่งแล้วหัวหน้าก็เลิกฉันแล้ว
โอ้โห แต่จริงแบบนี้แหละลูกมาดามเนาะเก่งเลยเฮ้ย เบาพลังช็อตๆเลย
ฮัลโหลโอเคเลย
เออโธ่
ไอ้โบดีปึกปันดาฮี
เธอก็แกะออกอย่างนี้สิหนูนี่ เออ มันจะได้จับสบาย เธอทำแล้วเธอก็เอาลงล็อกนี่เหมือนเดิมมันจะได้ไม่เจ็บยากนี่ หาไม่เจอแล้วกำไรเอ้ยจะที่ใส่
หาอะไร
มีสอซื้อมาเมื่อกี้นี่
เลนน้ำพี่ก็กำไรทีละ เออเมียนจ้าจัน
ไม่สะอาด เขียนยูทูบเบอร์
เออ
อะไรเนาะ
เมียนโลดสันเมียนจ้า
มาจะไปที่ไหน มันบ่ได้หรอก
เธอทำไมขี้มูกย้อยจัง
ก็เป็นข้าว
ดูเบจะเอาผ้ามา
เออ
เอาอันนี้ให้เดี๋ยว
ทำไมมาดามพลอยไม่ซื้อ ยาให้เธอกินน่ะ
อยู่บ้านมียาแล้ว
เธอทำไมไม่เอามาด้วย
แต่ตาลืมอยู่รถ
หรอ โอ้ขี้มูกเธอย้อยมากเลย เธอต้องบอกแม่เธอให้ ตอตอ เอายามาส่ง
ตอนกลางคืนจะไปฉีดตูดก่อน
ฉีดตรงไหน
ฉีดตรงตูดนี่แหละ
เหรอ
อ้าว เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดของข้า
เหรอ โตโต้บอกว่าที่พาไปฉีดตูดบะ ยายว่ายานบานยายตุนตุน ขี้มูกเธอย้อยมากเลย
ปิดแต่เมื่อคืน
เออ
ไปกินหมูกระทะเมื่อคืนนี่ก็แห้งเลย
เธอหูมุมเธอต้องกินยาเลย
เส้นที่สองบ่แม่นนี่ไงกูเชื่อมไว้ให้
เออมันก็กินไป เออห้องมีห้อง ห้องมีห้องตรงห้อง
เธอก็ปิดตรงนี้เนาะมาดามเธอปิดใช่เธอปิดแล้วก็ไปเปิดทางหัวก็ได้
เออมันพุ่ง
เอาซื้อมาใส่อีก นี่
กำไรก็เอายาให้กินหรือยังเมื่อกี้
ยังหรอกฉันว่าหุ่มหุ่มหนานี่
มัน
จับดูหุ่มหุ่มนี่ของใครจะยัง ลง
คนมัน เอาไปเลี้ยงที่น้อยถึงมีนะ
แล้วแต่ เป็นอยู่ใส่จังหวะ
เดี๋ยวต่อลูกอินเนี่ยมีสี่ทาง ลูกอิน
กินเนี่ย
กินกินมะลิ อยู่ตาเลี่ยมเนี่ยของตาเลี่ยม
เออ
ตาอินสูงๆอยู่นั่นน่ะลูกอินนั่น
เออ
แล้วมีอยู่สี่ห้างห้าง
เออ
ว่าข่อยไปเห็นข่อยไปดำนา ไปดำนาสาวจ้อย มะลิ
อืม
ไปดำนาเนี่ยข่อยเห็นห้างต่อเราเอามาเลี้ยงไว้ เห็นอยู่สี่ห้าง
อืม
อาจจะยังบ่จูดหมดดอกยังอาจจะยังอยู่
ตั้ง เท่าไหร่เท่าไหร่
ทั้งแล้วยังไม่ถามเรา ไม่ถามราคาเรา
เราตั้ง ต้องตั้ง
มวด2,000ดอก ถามเรา แล้วก็ถามทางจ้อยถามมะลิว่า ว่าเขาจูด จะหางแล้วยังจะหางนะ เที่ยวไปหน้าเรา หน้าใกล้ๆหน้าหินหน้ายายปิ่มมะลิไปเรื่องออกวัดหลวงตะเลียมนะภาษา มี แล้วเจ้าไปเจ้าถามชาวจ้อยมื้อน่ะ ไปเงินเราน่ะว่าเจ้าก็ไปประจำเลยว่ะ
เออ
อสมไป ถามมัน เพราะว่าเราเที่ยวไปหน้าเราอยู่ บ่แพงดอกพอซื้อพอขายแล้วก็ขายให้ลูกอิน ไม่เอาแพงคือเจ้าผู้อื่นดอก ขายแล้วขายเป็นทางโลดไม่ได้ว่า จุดเอามาขายเพื่อละ เห็ดเป็นกองขายให้ นั่นแหละมีอยู่เดี๋ยวนี้ ต่อเรา
โอ้ยไปที่ก็ เราคอยก็ได้อยู่ตอน ให้ตังค์ อยู่ แต่ก็
ที่นี่
ไปบาง
ที่นี่ให้น้อยเขาก็ เขารอเอาเขาจักแล้วเขาก็ เมื่อ ไปไว้บ้านเขา ไปไว้หน้าเขา
โอเคไปรอให้สองห้างแล้ว